สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องค่อยบอกจะได้ข่าวด่วนนะครับที่เนาะก็มาคุยกันครับช่วงรอเวลา ไหนพี่ครับนะ ก็เมื่อกี้ได้เข้าไปฟังช่องโรสพัทยาพูดครับนะ คือ ถูกต้องหมดครับ นะซีครับ ถูกต้องหมดเลยครับ ถูกต้องยังไงสิครับนะมาครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ฟัง นะครับสิ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะสิครับ นะ ทุกอย่าง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับกับลูกนอกไส้ของป้าบานเนี่ย หรือบริวารของป้าบานเนี่ย มันเกิดมาจากป้าบานหมดเลยนะครับ ไม่ได้เกิดจากใครเลยนะครับผมบอกให้ เรื่องราววุ่นวายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ ป้าบานรู้ป่ะ มันเกิดจากป้าบานหมดเลยนะครับ จริงๆ ทุกๆเรื่องครับนะตอนแรกอ่ะ ผมจะบอกซีไว้ให้ว่า ตอนแรกนะครับนะมาคุยรถดีกว่า อ่ะคุยรถดีกว่า ตอนแรกเนี่ย ก็ไม่ได้คิดจะฟ้องใครหรือไม่ได้คิดจะร้องเรียนอะไรใครหรอกครับ แม้แต่อีเขียว ก็ไม่ได้คิดจะร้องไม่ได้คิดจะอะไร นะครับเราก็ ด่ากันไปด่ากันมามันก็เป็นเรื่องปกติมันด่าผมมันด่าอะไร เราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ทีนี้ มันมีประเด็นที่มาเล่นลูกผม นะครับ ใครจะไปยอมครับมาเล่นลูกผมซึ่งลูกผมลูกเบียร์ผมไม่ได้มา นั่งกับโซเชียลนะครับไม่ได้มานั่งกับโซเชียล นะครับท่านเขาไม่ได้มาเล่นโซเชียล นะ ลูกก็ปากดี อีเขียวปากดี นะครับ ปากดียังไง ปากดีตรงที่ว่า เอาลูกผมมาชื่อลูกผมมาตั้งเป็นชื่อหมา เราก็เข้าใจในบริบทนั้นแหละว่านางเครียดเราเข้าใจแหละ เพราะว่านางโดนอะไรมากมายแต่มันก็ไม่สมควรที่จะเอาเด็กไปเล่นใช่ไหมล่ะ มีใครรับได้ไหมล่ะผมถามหน่อย เนี่ยอ่ะเอาที่ผมมาคุยกันเนี่ย มีใครรับได้ไหมล่ะ ผมถามหน่อย ต้องไหมครับ ขอประเด็นที่สอง แม่นอกไส้นะครับ ท้าทายผมตลอดเวลาเลย ท้าทายทุกเรื่องเลย เรื่องแปลงที่หนึ่ง ป่าละเมาะเนี่ยในนิทานเรื่องเนี้ย ผมอะ สุดปัญญาแล้ว เพราะผมรู้ว่า เจ้าที่ เล่น เล่นด้วยกับมัน ไม่เอาเราเจ้าที่ไม่เอาเราอะเข้าใจปะ แล้วเราก็เหนื่อยกับการ มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะจนผมนิ่งไปแล้วนิ่งไป แต่ก็ตามเรื่องอยู่นี่ที่นิ่งไปก็คือก็ตามเรื่องอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบ อะไรมากมาย นางก็เล่นผมนะ อีแม่นอกไส้ก็เล่นท้าทายระบบ ท้าทายนู่นท้าทายนี่ท้าทายนั่นคือท้าทายผมทุกอย่าง หาว่าผมทำคอนเทนต์บ้างว่าที่ตรงนี้เข้าร่วมวงการคอชบ้างคือพูดบิดตลอด จนสุดท้าย นะผมก็ คุยกับร้อยเอ็ด คุยกับน้อง น้องโอเคน้องบอกไปต่อได้แล้วก็ลุยกัน จนเป็นคดีฟาร์มจน ตอนลงอาญา2 ปีก็เพราะ แม่นอกไส้คนนี้แหละครับ ยังไม่จบนะ เรื่องบ่อบาดาล นะครับผมแหละพูดไว้ตั้งนานแล้วแหละ นะ และหนังสือเนี่ยในนิทานเรื่องนี้ ไอ้ขาหมูเนี่ยมันก็ทำไว้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ยังไม่มีเวลาไปยื่น ถ้าไปยื่นไปรษณีย์เองมันจะ เป็นเอกสารที่ช้าแต่ถ้าเราไปเองเลยเนี่ย มีตัวตนเนี่ยว่าเรามายื่นร้องเดือดร้อนเนี่ยเขาจะรับเรื่องให้ไว แต่ถ้าเราส่งไปรษณีย์ไปให้ไปเนี่ยมันจะช้าตกหล่นบ้างอะไรบ้างเขาก็แค่ดูๆแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็ลืมเราก็ต้องตามตามตาม ก็เป็นเพราะ อีบานอีกนะครับอีแม่เราไส้อีก นะครับอีแม่เราไส้อีก นะ แล้วก็ USO เอาพี่โรนก่อน พี่โรนเนี่ย ผมไปอยู่หน้าศาลกับร้อยเอ็ด ก็มายั่วยุมาหาว่าผมโกหกหาว่าร้อยเอ็ดโกหก ว่าไม่ฟ้องหรอกไปทำคอนเทนต์กันไอ้เหี้ยทางที่ทนายก็มา ออกมาท้าทายระบบออกมาท้าทายว่าฟ้องไม่จริงบ้างอะไรบ้าง ตอนแรกก็ผมก็จะเฉยๆหรอกก็จะไม่ฟ้องหรอกพี่โรนเนี่ยอันนี้พูดตรงๆเลย เราคิดว่า ไม่ได้อะไรมากมาย นะครับ แต่พระบาลก็มาท้าอีก เจ้าผมต้องไปฟ้อง นะเสร็จจากพี่โรนเสร็จปุ๊บ รูโบอีก รูโบในตอนแรกผมยังไม่ได้อะไรนะ แต่ผมมาดูคลิปไว้แล้ว นะครับยังไม่ได้อะไรดูคลิปไว้แล้ว เพราะว่ามีการเอ่ยชื่อแต่รู้ว่าเอ่ยชื่อแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าข้อหรือเปล่าเราก็ดูคลิปไปแล้ว ผมมาให้โรถดูดให้ด้วยซ้ำ ไม่ได้บอกตรงให้โรถพยาดูดให้ เพราะงั้นผมทำอะไรอยู่ไม่รู้เครื่องผมมันเต็มมันดูดไม่ได้มันเต็มข้อมูลมันเต็ม มันดูดไม่ได้ก็เลยให้โรถดูดให้โรถก็ดูดไปให้ ป้าบานก็มาท้าอีก มาท้าทายระบบอีก หาว่าผมทำคอนเทนต์บ้างนู่นนี่นั่นบ้าง ผมก็เลยไม่พอใจก็เลยอ่ะ ส่งคลิปให้ทนายทนายบอกเข้า ทนายบอกเข้า นะ ใครอีก ไอ้กากอีก ไอ้กากเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าจะอะไรหรอก แต่ ป้าบานออกมาท้าทายระบบอีก ออกมาท้าทายระบบออกมานู่นนี่นั่น ผมก็ไปอีก นะผมก็ไปอีก นี่แหละเรื่องราวทุกอย่างมันเกิดมาจากป้าบานอันนี้ผมบอกตรงๆนะคนที่เป็นคู่กรณีกับผม ผมต้องนำเรียนแบบนี้ตรงๆเลยว่าสิ่งที่พวกคุณโดนอ่ะ ผมเนี่ยไม่ได้อะไรหรอกแต่คนที่ออกมาท้าทายระบบเนี่ย นะครับ ก็คือใครครับ คือป้าบาน จริงๆอันนี้ผมพูดตรงๆผมไม่ได้ว่าผมมาพูดบิดให้ป้าบานต้องนั่นนะอันนี้ผมพูดความจริงเลย นะครับเรื่องราวทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ป้าบานเป็นคนท้าทายทุกอย่างเลย ทุกคนที่โดนฟ้อง นะครับ อย่างละเอียดฟ้องเห็นไหม ฟ้องปรากฏก็ป้าบานท้าทายอีก เห็นไหมครับท้าทายหมด ป้าบานท้าทายหมด ท้าทายแค่ไอ้โค้งหมด สุดท้ายใครรับกรรมครับป้าบานไม่รับกรรมนะครับป้าบานอยู่ไทยป้าบานอยู่ต่างประเทศ คนที่รับกรรมคือบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์คนข้างกายของเขียวโดนหมดเลย นะครับป้าบานยังมีหน้าลอยหน้าลอยตาพูดเยาะเย้ยอีก นี่คือป้าบานบานไม่เคยรักใครจริง ถ้ารักใครจริงจะไม่ออกมาท้า นะครับแล้วผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมไปร้องหรือสิ่งที่ผมไปทำอะไรทุกอย่างเพราะป้าบานคนเดียวนะครับผมเป็นคนที่ไม่ได้ใจดำใจไม้ฆาตกรรมอะไรมากมายนะครับแม่ฟี นะก็เป็นเพราะป้าบานคนเดียวนะพี่ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่าน